ฮัลโหลกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับผมอยู่กับ นิวกูรูซ่านะครับผม วันนี้ผมก็จะมาสอน ปรับ PUBG แบบลื่นๆเลยนะครับผม นี่นะครับเรามาตรง ฟันเฟืองตรงนี้นะครับผม ตรง setting ครับ เข้ามาตรงการตั้งค่า แล้วก็ขั้นสูงครับ ของผมก็จะตั้งประมาณนี้เลยนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แล้วก็ไอ อันนี้นะครับ ถ้าเป็นคอมท่านผู้ชมเป็นแบบ คอมสเปคต่ำก็เลือกเลือกตรงต่ำมากหรือว่า ต่ำ หรือปานกลางก็ได้ครับ แต่ผมผม จะชอบ ตั้งที่ต่ำมากนะครับเพราะคอมของผมก็ไม่ค่อยได้แรงเท่าไหร่ นะครับ เสร็จแล้วปรับต่ำมากปุ๊บตรงนี้ก็จะเป็นต่ำมากหมดเลยนะครับ ลบรอยหยักอะไรเงี้ย ก็จะต่ำมากหมดเลย ผมก็จะตั้งประมาณนี้ครับทีนี้เรามาตรงนี้ครับ ระยะการมองเห็นนะครับตรงนี้ ผมจะตั้งอยู่ที่ประมาณ กลางไม่กลางก็สูงตลอดนะครับ นะครับแต่ผมก็จะตั้งประมาณกลางครับ ตั้งไว้ประมาณกลางหรือสูงหรือต่ำก็ได้ครับ แต่แนะนำว่าอันนี้ต้องควรเปิดนะครับมันจะ ได้เห็นคนนะครับเห็นคนไกลๆได้ชัดนะครับ และความคมชัดนะครับก็เปิดใช้งานครับ V-Sync ก็เปิดใช้งานครับภาพเคลื่อนไหวก็ปิดนะครับ เวลาเดินหรืออะไรมันจะเคลื่อนไหวนะครับอันนี้ก็ผมก็เลือก Direct X หกสิบสอง นะครับ นะครับก็มีประมาณนี้ครับ นำไปใช้ได้เลย นะครับ แล้วก็ย้อนกลับ ดำเนินการต่อ นี่เลยครับ ก็จะลื่นๆนะครับ เข้าไปดูในเกมได้นะครับเดี๋ยวผมจะ ลองไปโหมดฝึกซ้อม ฝึกฝน จะเข้าไปให้ดูครับ มันลื่นมากนะครับ ลื่นลื่นเลยแหละ แล้วก็มองคนง่ายด้วย เล่นแบบโอเคนะครับ สำหรับคอมสเปค ไม่แรงมากนะครับ นี่ครับ ลื่นมากเลยครับผม เนี่ยลื่นๆอ่ะ ถ้าคอมสเปคเพื่อนๆ สูงกว่านี้หรือว่า พอไปไหวก็ปรับเป็นต่ำหรือปานกลางหรือสูงก็ได้นะครับ นะครับ ของผมส่วนใหญ่ก็คือ อันอื่นอาจจะปรับต่ำต่ำหมดเลย ถ้าคอมแรงก็ ปรับเป็นกลางก็ได้นะครับ แต่ความคมชัดอะไอมองระยะการมองเห็นเนี่ย ผมจะปรับที่สูงหรือกลางตลอด หรือถ้าคอมแรงมากๆผมก็จะปรับอันตราเลย อันอื่นก็ต่ำไปนะครับ พวกนี้ปรับต่ำไป จริงครับมันลื่นมากเลย ปรับประมาณนี้ ดูสิครับเนี่ย มองเห็นโคตรง่ายมาก ชัดด้วย ครับลื่นๆเลย เนี่ยลื่นๆเลยครับผม ลื่นๆอ่ะ ไม่มีดีลงดีเลย์อะไรเลย ลื่น นะครับ ลื่นๆนะ โอเคนะครับ วันนี้ผมก็มาสอนเพียงเท่านี้นะครับ ลื่นเลยครับผม นี่ครับ ลื่นๆ โอเคครับ วันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับทุกคน